ตัวอย่างนี้จะสาธิตวิธีการใช้คำสั่ง Law Extension นะครับ ซึ่งก็เป็นคำสั่งในโหมดของการยืดผิวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างจาก extend sheet หรือว่า extension surface อย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคำสั่งนี้นะครับจะเน้น อยู่ 2 แบบคือเมื่อใช้คำสั่งเข้ามานะครับ Law Extension ก็จะมีแบบที่เป็น face คือยืดโดยอาศัย ขอบของผิวเนี่ยแผ่ขยายไปตามผิวเดิมนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับมุมได้นะครับ แล้วก็ปรับ distance ได้ โดยเงื่อนไขของ law type แล้วก็ angle law นะครับจะสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ยังไงบ้างก็ทั้งมุมจะแบบนี้นะครับ ปรับมุมได้นะครับ คือไม่ได้ติดว่าจะต้อง tangent อย่างเดียวนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆ extrude ขอบของ surface นะครับออกมานะครับ ปรับมุมไม่เท่ากันก็ได้นะครับ Start กับ end อย่างเงี้ยนะครับ ปรับไม่เท่ากันก็ได้นะครับ หรือว่าความยาวแต่ละส่วนไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เงื่อนไขทั้งเป็นที่เป็น linear นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะ ใช้เป็นแบบเวกเตอร์นะครับ ก็คือเลือกขอบนะครับระบุเวกเตอร์ว่าผมจะให้วัดมุมจากแนวแกน Z นะครับ ผมใช้มุมอยู่ที่ 30 นะครับ แล้วก็เวกเตอร์พุ่งลงนะให้มุมมันพุ่งลงนะครับ ปรับลูกศรให้พุ่งออกเห็นไหมครับพุ่งออก นะความยาว 60 มุม 30 ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆการยืดขอบออกมาตามมุมหรือว่าตามความยาวที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะได้ขอบลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราไปเปิดชิ้นงานนะครับ ตัวฐานขึ้นมาเราต้องการทำให้มันติดกันเนี่ยนะครับ ก็ลองใช้คำสั่ง face bend เข้าไปช่วยนะครับ แบบนี้ R เราก็จะได้เป็นอย่างนี้ นะครับ จากนั้นเราก็ trim sheet นะครับ trim sheet นะครับเมื่อขอบมันพอดีหมดแล้ว แบบนี้เราระหว่าง Surface กับ Solid เราสามารถใช้ Pad ได้นะครับ Pad ก้อน Solid ด้วย Surface นะครับ ข้างในจะเป็น Solid แล้วเห็นไหมครับ แบบนี้ Solid จากนั้นก็ใส่ Edge Bend เข้าไปนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานที่ ทำ taper ออกจากขอบก็ได้นะครับ คล้ายๆกับ Extrude แต่ว่า Extrude จะไม่สามารถ ใส่ taper ได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้ Law Extension ก็จะสะดวกดีนะครับ ก็ทดลองทำตามดูครับ